ส้ม แมวส้มลายสลิดแห่งวัดเก่าแก่ ไม่เคยมีใครรู้ว่า ภายใต้ความขี้เกียจนั้น ซ่อนพลังลับอันน่าทึ่ง มันสัมผัสได้ถึงเงาปริศนาที่คุกคามชาวบ้านมาตลอด ทุกครั้งที่อันตรายใกล้เข้ามา ส้มจะส่งเสียงร้องเตือนที่ไม่เหมือนแมวทั่วไป ขนทั้งตัวตั้งชัน ดวงตาเบิกกว้าง จ้องมองไปในที่ว่างเปล่า ชาวบ้านพากันสงสัย แต่ก็ไว้ใจสัญชาตญาณของส้ม วันหนึ่ง ขณะเกิดพายุใหญ่พัดถล่มวัด เงาปริศนาปรากฏตัวชัดเจนขึ้น พยายามจะทำร้ายเด็กน้อยที่กำลังวิ่งหนีเข้าวิหาร ส้มกระโจนเข้าขวางอย่างไม่ลังเล ร่างกายมันเรืองแสงสีทองอ่อนๆ พลังจิตอันมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมา ปะทะเข้ากับเงาจนสลายหายไปในพริบตา ชาวบ้านทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเห็นแมวจรจัดธรรมดาธรรมดา ปกป้องพวกเขาจากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น ส้มกลับมาเป็นแมวส้มตัวเดิม แต่สายตาของทุกคนเปลี่ยนไป พวกเขาได้เห็นแล้วว่า แมววัดที่พวกเขามองข้าม คือฮีโร่ผู้ปกป้องที่แท้จริง